สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนค่ะมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ เดินทางนะคะขับรถนะคะ ไปฮับน้องใบเฟิร์นอยู่ที่โรงเรียนของเพิ่นนะคะ พี่น้องคะไประยะทางสิเป็นแนวใดนั่นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เย้ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุยลุยลุยอันนี้เราจะลงในซอยนะคะทุกคน โรงเรียนของน้องใบเฟิร์นจะไม่ไกลบ้านเท่าไหร่นะคะทุกคน จะอยู่ประมาณ1 กิโลนะคะ ก็ขับแป๊บเดียวค่ะ ขับไม่นาน ทางโค้งทางโค้ง อันนี้ถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ นี่เรากำลังเข้ามาในบริเวณโรงเรียนของน้องใบเฟิร์นนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ น้องใบเฟิร์นน่าจะลงมารอแล้วนะ
มันยังไงนั่นอยู่
โอเคค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารอน้องใบเฟิร์นกันก็แล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องใบเฟิร์นยังไม่เลิกนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบางทีก็เลิกเร็ว บางทีก็เลิกช้านะคะ เดี๋ยวเรามารอกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนน้องใบเฟิร์นลงมาแล้วค่ะ วันนี้เขาจะใส่ชุดกีฬานะคะ แต่ว่าทางโรงเรียนวันนี้ก็ให้ใส่ชุดปกติค่ะทุกคนใส่ชุดสีดำมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนนะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะคะ ตอนนี้เราน้องใบเฟิร์นก็เลิกเรียนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็จะได้พากันเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วยทำอะไรนะ แตะอะไรนะ
แตะกระดิ่ง
แตะกระดิ่งรัวๆนะคะ ให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มารับน้องใบเฟิร์นที่โรงเรียนนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดติดตาม ที่เป็นกำลังใจให้กับศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
แม่อยากกินไอ
บ๊ายบายก่อน